ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดน channel ผมวันนี้มาเดน gaming กันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม AFK Journey นะครับ วันนี้มาดูกันต่อนะครับสำหรับไกด์หรือว่าเทคนิคของ AFK Journey นะครับก็ฉบับเซิร์ฟ Top Serve G38 เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามช่องของเราแล้วก็ผ่านเราชมกันในวันนี้นะครับใครที่สนใจกับเทคนิคหรือว่าไกด์ต่างๆ หรือว่าแนวทางแล้วกันบอกเป็นแนวทางเนาะสำหรับเล่นเกม AFK Journey ให้กดโหดเทพๆผ่านได้ไกลๆ สามารถกดดูได้ที่ใต้อัลบั้มใต้คลิปเลยนะครับ ก็คือจะมีอัลบั้ม AFK Journey อยู่ที่คอมเมนต์แรกสุดนะครับ จะแปะอัลบั้มบนสุดไว้ให้ สามารถกดเข้าไปที่อัลบั้มนะครับ จะมีคลิปเทคนิคหรือไกด์หรือแนวทางต่างๆอยู่ในอัลบั้มมากมายเลย บนสุดก็คือจะเป็นคลิปล่าสุดนะครับ มาสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเช่นเคย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวละคร ที่กำลังจะหมดแล้วนะกำลังจอดตู้แล้วนะครับพี่น้องนั่นคือเวลาล่านั่นเองนะครับนี่ เวลาเราจะไปแล้วนะ คือเหลือเวลาอีกประมาณแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้น มีเวลาโอกาสสุดท้ายก็คือคืนนี้ในการที่จะเปิดให้ตัน เพราะว่าผมต้องบอกเลยว่าตัวละครที่เป็นพวก rate up พวกนี้นะครับ เวลาที่มันเข้าตู้ rate up จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะปั้นให้ตันให้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมดเวลาตรงนี้แล้วถามว่ายังเปิดได้อีกไหมนะครับคำตอบคือเปิดได้ แต่ว่ามันจะโอกาสน้อยลง เพราะว่ามันจะไปเข้าตู้ธรรมดา นะครับที่เป็น All Hero Recruitment หรือว่าตู้ก็คือตู้จดหมายขาว หรือตู้จดหมายดำตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดหมดตรงนี้หมดตู้ Special Limited Event Time ไปแล้วเนี่ย มันก็เข้าตู้นี้ทุกคนก็ต้องไปกดใส่ใน wish list เอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ กดใส่ได้หลังจากออกจากตู้นะครับ จดหมายดำจดหมายขาว ดังนั้นถ้าเกิดเราจะปั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปั้นตอนที่ยังอยู่ในตู้ Pick up ดีกว่า มันจะปั้นได้เร็วแล้วก็ไม่เสียเพชรเยอะ เพราะว่าเราใช้จดหมายแดงด้วยแล้วก็ใช้เพชรไม่ได้เยอะมากในการปั้นให้ตัน ทีนี้เวลาล่าถ้าถามผมนะครับ ณ ตอนนี้นะ เวลาล่ามาแล้วก็ลุงเตดอมา ถามว่าตัวไหนดีสุดนะ จังหวะนี้ตอนนี้และใช้ได้ยาวแน่นอน ผมบอกเลยว่าเป็นเวลาล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวบอกว่าทำไมเนี่ย ก็คือเวลาล่าเนี่ยครับใช้ได้ทุกคอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นผ่านด่าน PVP หรือตีบอสตีคือถ้าผมต้องบอกว่าตัวละครที่มันจะเก่งที่มันใช้ได้เยอะเนี่ย สิ่งที่มันจะตัดกันเนี่ยก็คือเรื่องของการตีบอสนะครับ เพราะว่าจริงๆคอนเทนต์ในการผ่านด่านอย่างที่เคยพูดไปในหลายคลิปนะครับว่าคอนเทนต์ผ่านด่านเนี่ยมันมีตัวละครเยอะ ใช้ทดแทนกันได้เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าคอนเทนต์ตีบอสเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง specific เลย อย่างเช่น สมมติคุณไม่มีตัวนี้ แล้วเพื่อนมี คนในเซิร์ฟมี คะแนนคุณจะไม่สามารถติด top 10 หรือว่าสู้เพื่อนได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่างตัวละครเวล่าเองนะครับผมบอกเลยว่าติด 3 บอสนะ คือบอสมันมีทั้งหมดกี่วันจำไม่ได้แล้วแหละ ก็คือบอสรายวันที่เป็นบอส ดิมเลียมนะครับ บอสดิมเลียม DR เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่วันไม่รู้นะ แต่ว่าเวล่าเนี่ยติด top team 3 บอสด้วยกัน ก็คือใช้ได้อะดังนั้นใครที่ไม่มีเวล่าในบอสเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ติด top 10 หรือว่าได้สกอร์น้อย สกอร์น้อยก็ทำได้ทรัพยากรน้อยนั่นเองนะครับ เวล่านี่ดีเลย ตัวละครที่บอสที่เวล่าติด top 10 นะ ผมจะบอกให้ก็คือมีอะไรนะ ขอนึกก่อน มีอัศวินนะครับ บอสอัศวินนะ แล้วก็มีคริสตัลบีเทิลก็คือไอด้วงนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือบอสทาราซ่า นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของทีมที่เวล่าติด top เป็น top team ในการเล่นตีบอสเลยนะครับ ทุกคนตามนี้สามารถดูเป็นตัวอย่างกันได้นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะ มันดีแหละ มันใช้ได้ดีจริงๆ จากประสบการณ์ที่ใช้มาแล้ว ผมปลดถึงขั้น Supreme Plus เท่านั้น ใครที่อยากจะเปิดเนี่ย ผมก็นำให้เปิดถึง Supreme Plus นะครับ แล้วก็เอาหา charm มาใส่นะ <coughs> ขอไปครับ หา charm มาใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าดีมาก มันเป็นสาย support ที่ทำ damage ได้ และเป็นตัวละครตัวเดียวที่มี skill ที่เราสามารถโอนค่า stat ศัตรูมาเป็น stat ฝั่งเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันดีนะ คือมันทำให้ตัว damage สายทีมเราเนี่ยตีแรงขึ้น บางทีก็เกือบ 2 เท่าเลยเนี่ย นี่คือ skill การเปิดวงนั่นเอง และคนที่เราจะเอาไปเล่นกับทีมเวล่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทีม Burst Damage ไอ้ทีม Boost Energy เพื่อให้กด ulti ได้ไวๆเพื่อให้มันเร่งวงแหวนเวทให้กระตุ้นให้เร็วที่สุด ถ้าวงแหวนเวทครบ 4 อันเมื่อไหร่ ยิ่งโหด เพราะว่ามันจะเปิดทั้งสนามและทำ damage ด้วยถ้าเราปลดสุดนะครับ ดีมากนะดังนั้นตัวนี้ ย้ำเลยว่าตอนนี้คุ้มสุดถ้าเทียบกับเตดอนะ เตดอตอนนี้ยังตกงาน คือต้องบอกว่าตกงานเพราะว่า skill มันดีจริง แต่อย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ดูการวิเคราะห์เตดอนะ สามารถไปดูได้ แต่สรุปให้ฟังสั้นๆ ก็คือยังหาที่ลงไม่ได้ เหตุผลเรามาดูกันดูนะครับ แต่มันดีนะ อาจจะมีอนาคตก็ได้ตอนนี้ยัง ทีนี้นอกจากคอนเทนต์ในการตีบอสเวลาล่าเนี่ยดียังไงอีก นั่นก็คือเรื่องของการผ่านด่าน ใครที่มีเวลาล่านะครับ ผ่านด่านสบาย ส่วนใครที่ไม่มีก็ผ่านได้แต่คงจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าดูนะ อันนี้อย่างด่านธรรมดานะครับ มันก็มีหลายทีมนะครับที่เราสามารถเล่นเวล่าได้นี่ ทีมนี้ก็เล่นเวล่าได้ สังเกตนะครับ เวลาเราจะเอาเวล่ามาเล่นเนี่ย มันจะมีเล่นกับทีมแบบพวกที่เป็นทีม burst damage ทีมยืนสนามนานๆนะเช่นอันนี้ก็คือยืนสนามนาน แล้วก็ burst damage เอาใช้เฟสโตเป็นสายแท้งนะครับ เฟสโตเป็นแท้งฮิลกินเพิ่มโล่นะครับ แล้วก็ใช้โลแวนเพิ่ม ultimate เพิ่ม energy ให้กับตัวแฝดแล้วก็ปั๊ม ulti รัวๆปั๊ม ulti รัวๆไปแล้วเวล่าก็เปิดสนามเวทปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่เล่นให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ทีมหนึ่งทีมหลายทีมในการบอกผมอย่างที่ผมบอกเลยนะว่าการผ่านด่านเนี่ยมันมีทีมให้เล่นเยอะ แต่ตัวหลักที่เขาเล่นกันก็เวล่าอะไรอย่างนี้แหละเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ชื่อเลยนะเชมิล่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่อันนี้ก็ทีมเวลล่านะครับ สังเกตมันใช้เปลี่ยนแค่ตัว Magic Charm คือใครมีเวลล่าเนี่ย เล่นได้ไกล เดี๋ยวผมเล่นให้ดูทีหนึ่งแล้วกันว่าผ่านไหมนะครับ เนี่ยวิธีเล่นก็คืออย่างที่บอกนะ มันเป็นตัวที่เน้นต้องยืนสนามสักพักนึงนะ ไม่ใช่แบบ burst ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายเหมือนทีม assassin นะครับ ตัวนี้ต้องยืนนานๆนะครับ ยืนให้วงแหวนครบ 4 วง เปิดครบ 4 วงนะ โคตรเทพ มันจะเปิดทั้งสนามและมาทำ damage ด้วย และมันเพิ่ม buff ให้เพื่อน เพิ่มโล่ให้เพื่อนทำ damage ศัตรูได้ และแถมดึง stat ของศัตรูมาเป็น stat ของฝั่งเราทำให้โจมตีแรงขึ้น ป้องกันเพิ่มขึ้น เลือดเพิ่มขึ้น โคตรดี คือเป็น support ที่ครบเครื่องและเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับ ที่มี skill ในการโอน stat อย่างที่บอกย้ำอีกทีนึง เพราะว่าบางทีสาย sup หลายตัวเนี่ยมันก็เหมือนกันเนาะก็คือเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มเกราะเพิ่มป้องกัน heal อะไรเงี้ยนะ แต่เวล่านะครับมีจุดเด่นตรงนี้แหละที่ไม่มีตัวไหนแทนได้นะตอนนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีเลยแล้ว คิดว่าอนาคตคงใช้ได้ยาวๆ เห็นปะชิวๆเลย ชิวๆเลยแต่ดูดีว่าเวล่าทำ damage ได้ไหม นี่เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือเวล่ามันทำ damage ได้นะครับ ไม่ใช่แบบอ่อนดอยนะครับเนี่ย ทำ damage ได้ด้วย และถ้ายิ่งปลดสุดยิ่งแรงเลยครับ เห็นไหมทำ damage ได้ heal ได้ buff ได้ เพิ่มโล่ได้ คือเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนั่นเอง เล่นตีบอสก็ได้ติด top 3 ทีมแล้วอะPP ก็โหดนะครับ PP นี่โหดจัดเลย ผมบอกแล้ว PP โหดมาก ผมยังไม่ได้ไปทำทีมเลยว่ะ แต่ส่วนใหญ่ใน PP เขาจะใช้เล่นกับทีมเชมิล่าก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ยังไม่ได้ทำทีมเลยอาทิตย์นี้ วันนี้วันเท่าไหร่เอ้ยยังติด top 10 อยู่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะว่าเขาเล่นทีมอะไรกัน นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมครับ เวลาล่ามีไหม คนนี้ไม่ได้ใช้เวลาล่านะครับ top 2ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวขอดูหน่อยมีใครใช้อีก อันดับ 6 ใช้หรือเปล่า นี่นี่นี่ ส่วนใหญ่คนที่เขาใช้เล่นเวล่ากันเขาจะเล่นใช้เล่นกับทีมเขียว หรือจะเล่นกับทีมเชมิล่าก็ได้ทีมเขียว เพราะว่าเวล่าทีมเขียวเป็นเผ่าเขียวเนี่ย มัน combo faction เขียวได้ง่ายมากเนี่ย เล่นกับไอฟารามอนนี่โหดจัด แล้วก็เอาเอเรามารวบ อันนี้มารวบ แล้วก็อันนี้คือดูดอีก Black Hole อีกไซรันไซรันนี่มัน top PP อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวล่ามัน top team มากนะครับทุกคน เล่นได้ทุก content จริงๆ ขอดูอันดับ3มา top team จริงนะครับ อ่ะเตดอเล่น PP ได้นะทุกคนเผื่อใครกดมาแล้วเอาไปเล่น PP ได้ top 3ก็ใช้ top 1มีไหมขอดู top 1หน่อยดิ นี่นี่ top 1 top 1 top 1ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า content PP เนี่ยมันมีตัวเยอะ เวลามันใช้เวลาในการยืนสนามนาน คือมันเล่นได้ แต่มันไม่ได้ the best ใน PP แล้วกัน เพราะว่าใน PP เนี่ยเขาจะเน้นเล่นการ burst การปิดไว kill ไว คือยืนสนามได้ไม่นานอะเวลากว่ามันจะเปิดวงครบ 4 วงเนี่ย ตายก่อน <laughs> นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้อย่างที่เห็นที่เขามีคนใช้กันอยู่นะครับ ก็มีคนใช้ก็มีผมเจอหลายทีมอยู่นะครับ พวก top 10 อะไรงี้ก็มีใช้อยู่นะ แต่อย่างที่บอกนะครับ PVP ไม่ใช่ the best นะทุกคน เนี่ยเห็นปะแต่เล่นได้นะ ไม่ the best แต่เล่นได้นั่นเองนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะ เอาเป็นว่าใครที่ลังเลจะเปิดนะ เพราะว่าจริงๆคอนเทนต์ PVP มันเป็นคอนเทนต์ของคนที่แบบสุลต่านอยู่แล้วอะถ้าเกิดเราไม่ได้แบบซีเรียสไม่ต้องดันติด top 10 ก็ไม่ต้องฝืนก็ได้ แต่ว่าผ่านด่านกับการตีบอสนี่สำคัญสุดละ แล้วก็การเล่นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเวลามันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้ใครที่จะใช้นะครับ แนะนำให้รีบดูรีบกดแล้วกันเนาะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีอะเนี่ย
You
มันจะหมดเวลาแล้วนะ
path.
เหลือเวลาแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้น อย่าลืมไปเปิดกันนะครับ ถ้ามีงบแล้วกันเนาะ ถ้าไม่มีก็เปิดไปสักตัว 2 ตัวก็ได้แล้วรอดันทีหลังไปเปิดใน wish list กันนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าใช้ได้ยาวหน่อยครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครดูกันจบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยเช่นเคยนะครับ อย่าลืมไปดูอัลบั้มในใต้คลิปได้นะครับ เทคนิคอะไร มีอะไรก็พูดคุยแชร์คอมเมนต์กันได้ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วย แล้วก็คอมเมนต์กันได้เลย เผื่อเพื่อนๆเข้ามารับชมกันจะได้รับข้อมูลกันไป ขอบคุณทุกคนที่มาแชร์มากด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่มาช่วยคอมเมนต์กัน ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ